ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ขอนำท่านผู้ชมมายังอาคารมารินนท์ทาวเวอร์นะครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันสนุกเกอร์แบบเฟรมเดียวน็อกเอาท์ดำลูกเดียวครับศึกดำเดือด
ครับ
เราเริ่มการแข่งขันมาถ่ายทอดสดมานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถ่ายทอดสดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้มาถึงวันสุดท้ายของซีซั่นแรกแล้ว
เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ
ทั้งสามประเภทครับทั้งอาชีพเยาวชนและก็แขกรับเชิญนั้นเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทั้งสิ้นและการแข่งขันในวันนี้ครับกติกานั้นรอบชิงชนะเลิศไม่เหมือนรอบปกติ
ครับ
รอบปกติคือแข่งเฟรมเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาสี่นาทีวันนี้ครับรอบชิงชนะเลิศประเภทเยาวชนแล้วก็อาชีพนั้นแข่งสามเฟรม
ครับ
สองในสาม
ครับ
และเฟรมละสามนาทีครับใครได้สองเฟรมก่อนจะเป็นผู้ชนะส่วนประเภทแขกรับเชิญยังหนึ่งเฟรมแล้วก็สี่นาทีเหมือนเดิม
ครับผม
และการถ่ายทอดสดวันนี้ครับขอบคุณ เอฟ บี Battery แล้วก็ บี ไอ อี ครับ
ครับ บริษัทบางขุนเทียนบิลเลียดอิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์พอร์ตจำกัดครับ
ที่ทำให้การถ่ายทอดสดคราวนี้ราบรื่นด้วยดี และการแข่งขันวันนี้กำลังจะเริ่มขึ้น
ครับ
กรรมการและผู้บรรยายยังเป็นท่านเดิม
กรรมการครับอ่ะขอไปครับ ผู้บรรยายครับ เราได้รับเกียรติจากกูรูสนุกเกอร์เมืองไทยครับ คุณศักดารัตนสุบรรณ ส่วนกรรมการผู้ตัดสินครับ เป็นแชมป์โลกหญิงปีล่าสุดนะครับคุณแอมวรัตนันท์ครับ
ครับ วันนี้เราออกสตาร์ทชิงชนะเลิศประเภทเยาวชนครับ
คู่แรก ถือว่าถูกคู่ทีเดียวครับ นักกีฬาคนแรกที่จะลงสนามนะครับ เป็นเจ้าของสามเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติ นักกีฬาจากจันทบูรณ์โย่จันทร์ครับ
เส้นทางของโย่จันทร์ชนะสามครั้งคนจะเป็นแชมป์รายการนี้ได้ต้องชนะสี่ครั้ง
ครับ
ดูเส้นทางครับคุณศักดาได้เตรียมเส้นทางของโย่จันทร์มาครับว่าผ่านใครมาบ้างและผ่านอย่างไร
ครับ
ครับสำหรับโย่จันนะครับหรือว่าชื่อติงตะวันภูนทองนะครับก็ชนะปลายปากน้ำนะครับรอบสิบหกคนแล้วก็รอบแปดคนชนะเหนือบางแสนส่วนรอบรองชนะเลิศเอาชนะมิงสระบุรีนะครับเนี่ยครับเด็กคนนี้แหละครับ
โย่จันทร์ใช้แรงสองครั้งแต่ครั้งที่สามรอบรองชนะเลิศไม่ต้องใช้แรงเพราะแพรวนั้นทำให้เอง
ครับ <laughs> น้องมิง
คู่ น้องมิ่งน้องมิ่ง
น้องมิง ครับ
คู่ต่อสู้ของโย่จันทร์ครับ
โอ้คนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เป็นเจ้าของสองเหรียญทองเยาวชนแห่งชาติ และสองเหรียญทองกีฬานักเรียน นักสนุกเกอร์จากปทุมธานีครับ พุทธรังสิต
พุทธนั้นเล่นเทควันโดด้วยแล้วก็เล่นสนุกเกอร์ด้วยครับมีมีเส้นทางของเขาครับมาให้ชมครับ
ครับพุทธการขิมสุขนะครับก็ชื่อจริงของพุทธรังสิตนะครับในรอบสิบหกคนเอาชนะท็อปจันทร์รอบแปดคนชนะโฟนเนวาดานะครับแล้วก็รอบสี่คนเอาชนะแพรวลพบุรี
สามครั้งของพุทธนั้นเป็นลูกยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ลูกสุดท้ายนั้นเล็กกว่าลูกใหญ่กว่าลูกเข็มหน่อยเดียว <laughs> ก็เอาลงได้มอบหน้าที่ให้กรรมการครับ
ครับวันนี้เราจะได้ชมกันเต็มๆเลยนะครับ ทุกครั้งเราได้เห็นชิงดำลูกเดียวแต่คู่นี้จะแข่งกันสองในสามนะครับ ใครได้ดำลูกแรกยังไม่ถือว่าชนะนะครับต้องได้ถึงสองลูก พุทธได้สิทธิ์เลือกเล่นก่อนนะครับ ก็ให้โยจันเป็นผู้เปิด โยจันนั้นก็คือตะวันภูนทองนะครับเป็นเด็กจากจันทบุรี ต้องดูนะครับวิธีเปิดเมื่อกี้ซ้อมกันแล้วครับ ซ้อมลูกเปิดไว้แล้วครับเนี่ยเปิดแบ่ง ซีกนะครับ ขาวกับดำอยู่ตรงข้ามอย่างนี้กันยาก เนี่ยครับกันยาก ลูกนี้ต้องดูว่า พุทธจะกันยังไงครับแต่กันยากครับ ต้องออกคิวไซส์ขาวลงไปด้านล่างนู่นอ้าวลงเลย <laughs> ขึ้นนำก่อนเลยนะครับ มาแทงไม้เดียวครับโชคดี
พอดีแล้วล่ะ
พุทธขึ้นนำนะครับหนึ่งต่อศูนย์ แล้วก็จะเป็นผู้เปิดเฟรมต่อเลยนะครับ ต้องได้สองเฟรม ถึงจะเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็ได้แชมป์รายการนี้ เปิดสไตล์เดียวกันครับ มาของพุทธนั้นเปิดไม่ดี อย่างนี้ทำให้โยจันกันง่ายนะครับ หรือจะตบเลยก็ได้ กันครับ ดำเบาไปนิดนึงอย่างนี้ ถูกพุทธสอยแล้วครับ แล้วมือระดับนี้ลูกอย่างนี้ก็ไม่ ถือว่ายากนักนะครับ ที่สำคัญเป็นเด็กที่แม่นด้วยครับพุทธรังสิต ฟุกไหมครับ <laughs> เอ้า อยู่ยังไงครับ แม่สงสัยจะต้องมี ลูกที่สามนะครับดำแต่ลูกนี้ไม่ง่ายนะเพราะว่าขาวนั้นไปพิงชิ่งเลยครับ วางมือวางไม้ลำบาก อ่าไม่มีปัญหาครับเอาละครับได้ได้ดูเต็มเต็มเลยครับ ดำลูกที่สาม เดี๋ยวต้องจับมือกันก่อนนะครับเพราะว่าเป็น ลูกชี้เป็นชี้ตายนะครับอ่าต้องจับมือกันก่อนครับ นี่เป็นกติกาสากลนะครับเวลาเฟรมสุดท้ายแล้ว นักกีฬาทั้งคู่จะต้องจับมือกัน เปิดเหมือนเดิมครับ แม่เปิด เปิด ดีกว่าครั้งแรกหน่อยนะครับครั้งนี้ถ้าจะเบิ้ลก็คงจะเกินนะครับ ต้องคิดหนักหน่อย เนี่ยครับเบิ้ลแล้วเกิน เอา เอา โอ้โหถือว่าโชคมากครับ
โอ้เห็นเห็นเห็นโย่ มองด้วยความงงเลยว่าลูกนี้ ตอนที่เปิดนะครับคุณบิ๊กนั้นบอกว่าเปิดสุดยอดกันยากและถ้าหากว่าดูภาพช้าก็จะเห็นนะครับว่าพุทธนั้นยืนมองนานกว่าปกติ
ครับ เหมือนยืนคิดนะครับว่าจะไปทางไหนดีใช่ไหมครับ
คิดยังไงตอนนั้น
ก็คิดแบบกันนะครับ แบบไม่ลงหลุมกลางก็เลยมาด้านบน
กะว่าเบิ้ลฟรีด้วย
อืม
แล้วกันด้วย
กันด้วย
คิดว่าเปิดดีไหม
โยกไปดีไหมครับ
คิดว่าดีแล้วครับ
โอ้ดีมาก
ดี
เป็นจุดในฝันเลยครับไม่น่าเชื่อว่า ถ้ามีภาพช้านะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเปิดไปนั้นสุดยอดจริงๆ
มันเปิดดีสองทีนะ
เปิดใช้ได้นะครับลูกเปิดนั้นถือว่า เป็นลูกที่กันยากครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเบิ้ลนั้นไม่ได้มันจะเกิน แต่ว่าก็มีโชคครับที่ไปลงหลุมกลางเนี่ยพุทธยืนคิดเนี่ย <laughs> จะกันยังไง เนี่ยครับเขายืนคิดใช้สมองเลยครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยคือเบิ้ลแรงๆไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับเข้าสามเหลี่ยมแล้วก็ไปลงหลุมกลาง
โยนั้นจะได้ ทุนการศึกษานะครับ
ครับ
สามพัน บาทส่วนพุทธนั้นได้ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทแต่พุทธบอกว่าขอมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพิกเด็กอ่อนพิการทางสมองบ้านปากเกร็ด สองพัน บาทครับชมโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรอบชิงชนะเลิศแขกรับเชิญ กลับมาที่อาคารมารินนท์ทาวเวอร์นะครับช่อง สาม เอส ดี กำลังถ่ายทอดสดการแข่งขันสนุกเกอร์เฟรมเดียวน็อกเอาท์ศึกดำเดือดและขณะนี้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศประเภทแขกรับเชิญแล้ว
ครับ
แขกรับเชิญทั้งสองท่านเป็นนักกอล์ฟยอดฝีมือทั้งคู่นะครับแล้วก็ท่านแรกนั้นปัจจุบันนี้เป็นแชมป์คนล่าสุดของสนุกเกอร์ สโมสรราชพฤกษ์
ครับ
เบรกสูงสุดเคยทำไว้ถึงห้าสิบแต้มไม่ธรรมดาครับแล้วผ่านสามรอบมาแบบสวยงามทั้งสิ้นครับ
ครับ ไม่ธรรมดาครับ
คุณธนภูมิเกียรติสงคราม คุณศักดาครับมีเส้นทางสามรอบสามครั้งของคุณธนภูมิ
ครับ ในรอบ สิบหก คนนะครับ คุณธนภูมินั้นเอาชนะอวยชัยจุนหรัตน์นะครับ แล้วรอบ แปด คนก็ชนะคุณตะเกิงนันทพิวัฒน์จริน แล้วก็รอบ สี่ คนครับ เอาชนะคุณวิศนุปานาวร
ผู้ชนะการแข่งขันจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่า หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
ครับ
มอบให้กับการกุศล คุณธนภูมินั้นมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย นอกจาก หนึ่งหมื่น แล้วถ้าหากว่าวันนี้แข่งเสร็จไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์จะมอบอีก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น บาท
อืม อืม
คู่ต่อสู้ของคุณธนภูมิครับ เป็นนักสนุกเกอร์แล้วก็เป็นนักฟุตบอลเป็นนักกอล์ฟด้วย เล่นสนุกเกอร์มาเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วแล้วก็เล่นมาตลอดส่วนใหญ่แพ้มากกว่าชนะ
ครับ
วันนี้ครับบอกว่าฟิตซ้อมมาพอสมควร ความรู้เก่ายังมีเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีเป็นนักฟุตบอลฝีเท้าดีครับ
ครับ
และปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน คุณพงศกรคอวานิชครับ
สวัสดีครับ
คุณพงศกรมอบรายได้ทั้งหมดให้กับการกุศลมูลนิธิกระจกเงา แล้วก็เพื่อนร่วมก๊วนกอล์ฟของคุณพงศกรก็อัดฉีดมานะครับบอกว่าถ้าได้แชมป์คราวนี้จะให้อีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาทเท่ากับคุณธนภูมิ ดูเส้นทางครับสามครั้งของคุณพงศกร
ครับ รอบ สิบหก คนนะครับ คุณพงศกรเอาชนะคุณวัฒนะภาวุฒินะครับ วัฒนาคุณ แล้วก็รอบ แปด คนเอาชนะคุณเลียง ณัฐจักรครับ เลียงชัยเยศ แล้วก็รอบ สี่ คนครับ เอาชนะนายแพทย์สมโรจนวลีครับ
รอบรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศคุณพงศกรไม่ต้องออกแรงเพราะว่าหมอสมเป็นในสัตวแพทย์นั้นเป็นคนออกแรงให้เอง
ครับ
การแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วครับ มอบหน้าที่ให้กรรมการ
ครับสำหรับประเภท แขกรับเชิญนะครับ ยังคงใช้กติกาเดิมครับ เล่นดำลูกเดียว ใครได้ดำก็ได้แชมป์ไปเลยนะครับ <laughs> คุณพงศกรขึ้น แรงไปนะครับ ก็ ให้คุณธนภูมิเกียรติสงครามนะครับ
อย่างเดียวสี่นาที
คุณพงศกรจะต้องเป็นผู้เปิดนะครับเพราะว่าถูกบังคับให้เปิดก่อน แขกรับเชิญนั้นถ้า ภายในสี่นาที ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะนะครับ ก็ต้องใช้วิธีขึ้นชิ่งแล้วครับ แต่ไม่ถึงนะครับ นี่แม่นเหลือเกินครับ คุณธนภูมินั้นเป็นแชมป์ของราชพฤกษ์ โอ้โหนี่ครับที่เดียวเลยครับ โอ้โหฝีมือต้องยอมรับครับ
คนละไม้และเปิดทีเดียวจบเลยครับ คุณพงศกรผิดเหลี่ยมไหม
ผิดฮะก็ครับ
ผิดใช่
ตั้งใจจะ
ตั้งใจก็เปิดให้อยู่ตรงกลาง
เปิดอีกครั้งครับให้เปิดอีกครั้งนะครับว่าตั้งใจแบบนี้ พอเห็นปั๊บนี่ลูกลอยทั้งสองลูกเลย เราคุยกันไปคุณธนภูมิพอเห็นลูกแล้วเป็นลูกค่อนข้างง่ายเลย ลูกซ้อม
ไม่ไม่ถึงกับง่ายมากครับ
แต่ว่าความยากก็คือการถ่ายทอดสด
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกลอยมาก
และเป็นรอบชิงชนะเลิศ
โอเค
ที่สำคัญนี่โดนกดดันมาจากทางสโมสรด้วยนะครับ
นี่อย่างนี้ คุณธนภูมิเล่นยังไงถ้าถ้าถ้าคุณพงศกรเปิดแม้ว่าจะไม่ดี ไม่ถึงก็ดีแต่อย่างที่ต้องการ
ฮะ
อยากให้ขาวกับดำนั้นแนบชิ่ง
ครับ
ดูนะครับว่าคุณธนภูมิผมว่าลูกนี้ไม่ง่าย โอ้โห คุณพงศกรชนะเลยนะเนี่ย
ก็ก็ไม่
ก็ไม่หาย
ยาก
ก็ยังมีโอกาสครับซีซั่นสองซีซั่นสามนะครับ ชมโฆษณาครู่เดียวครับเรามีภาพสโลว์ก่อนอีกครั้งหนึ่งครับคนละไม้ครับ และหลังจากนั้นคุณศักดาจะส่งเข้าโฆษณาแล้วก็กลับมาคู่เอกของรายการวันนี้ก็คือการแข่งขัน ประเภทอาชีพครับ
ครับเราชมภาพช้านะครับเป็นการเปิดเฟรมของ คุณพงศกรซึ่งเปิดแรงไปนิดนึงครับ เปิดแรงไปแล้วก็ส่งผลให้คุณธนภูมินั้นได้เล่นลูกง่ายนะครับ เราดูลูกนี้ แล้วมือระดับนี้ลูกอย่างนี้ต้องถือว่าเนี่ยครับ <laughs> หายไปเลยครับ เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับเดี๋ยว
กลับมาที่อาคารมารินนท์ทาวเวอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับช่อง สาม เอส ดี กำลังถ่ายทอดสดศึกดำเดือดและมาถึงคู่ชิงชนะเลิศประเภทอาชีพแล้วครับ
ครับคู่นี้เงินรางวัลเป็นแชมป์เนี่ยจะได้ สามหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
แทงสี่ดำเฉลี่ยแล้วดำละเกือบหมื่นนะครับ
เอาละครับคนแรกครับ
คนแรกเป็นนักสนุกเกอร์ที่ได้แชมป์เยาวชนประเทศไทยเป็นแชมป์หกแดงประเทศไทยแชมป์สิบห้าแดงประเทศไทย
ครับ
แชมป์สี่เกมนักสนุกเกอร์จากสโมสรราชพฤกษ์แซกโซโฟน
คุณศักดาเตรียมเส้นทางสามไม้เผด็จศึกของแซกโซโฟนให้ชมครับ
ครับสำหรับ นัดแรกนะครับแซกโซโฟนนั้นเอาชนะนพดลแสงนินนพดลนพจรนะครับหรือว่าหนูดาวดึงรอบแปดคนก็เอาชนะตัวเล็กสำโรงแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยครับเอาชนะนุกจันมา นี่คือเส้นทางของแซกครับ
ลูกยาวๆทั้งนั้นเลยมีทั้งตบทั้งเช็ด
ครับ
คู่ต่อสู้ของแซกอายุน้อยกว่าแซกพอสมควร
ครับ ครับเป็นนักสนุกเกอร์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับเป็นแชมป์เยาวชนประเทศไทยเป็นแชมป์กีฬานักเรียนแห่งประเทศไทย นักสนุกเกอร์จากสมุทรปราการตูนวัดด่าน ครับ
เชิญครับคุณศักดาครับเส้นทางของตูนก่อนมาถึงวันนี้
ครับตูนวัดด่านหรือว่าเอกรวีอ้างคำนะครับ รอบสิบหกคนนั้นเอาชนะหนึ่งมุกดาหาร แล้วก็รอบแปดคนชนะหลังพัทยานะครับส่วนรอบสี่คนเอาชนะ แชมป์โลกบิลเลียดนะครับลมสุรินทร์
และคู่นี้แข่งขันในระบบสองในสามเฟรมเหมือนเดิมครับเฟรมละสามนาทีเชิญกรรมการครับ
ครับ
ครับการแข่งขันนั้น ประเภทอาชีพก็ใช้สองในสามนะครับ แล้วก็เรียนให้ท่านผู้ชมรับทราบเลยนะครับว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับซีซั่นสองนั้นก็จะเริ่มแข่งขันกันสองในสามแล้วนะครับจากประเภททั่วไป แล้วอีกประเภทก็คือประเภทหญิงนะครับ ประเภทหญิงก็แข่งใช้ระบบสองในสามเหมือนกัน ยกเว้นประเภทแขกรับเชิญนะครับที่ยังคงใช้ดำลูกเดียวอยู่ แซกโซโฟนจะเป็นผู้เปิดก่อนนะครับ เมื่อกี้ฝึกมาเลยครับเปิดสองฝั่ง เนี่ยครับ แซกโซโฟนนั้นเป็นนักสนุกเกอร์รุ่นพี่นะครับรุ่นพี่มาหลายปีทีเดียว ส่วนตูนวัดด่างนั้นก็ เป็นเด็กที่ฝึกสนุกเกอร์มานานพอสมควรนะครับเป็นลูกศิษย์ของต่ายพิจิตร เนี่ยดูดลงแบบมิงนะครับ เนี่ยลูกอย่างเงี้ยครับเนี่ย เสียโอกาสเลยครับลูกนี้ต้องระวังนะครับ แบบมิงสระบุรีที่วันนั้น ให้เห็นนะครับว่า เบิ้ลอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขาวดูดลงไปเลยอย่างนี้ต้องระวังครับ แซกโซโฟนนั้นนำก่อนนะครับ ในดำลูกแรก ต้องการอีกหนึ่งลูกครับแซก ในขณะที่ตูนนั้นต้องการถึงสองดำ เปิดทางเดียวกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวนี้มือระดับโลกเขาใช้วิธีเปิดดำกันดำด้วยอย่างนี้นี่ทำดีมากครับ เปิดได้ดีครับ ดูว่าแซกจะส่งขาวลงไปด้านล่าง เบิ้ลเลยครับโอ้โห เบิ้ลอันตรายครับแม่สงสัยจะมี ลูกที่สามเลยครับดำ แม่ถ้าลูกที่สามนี่เราได้ดู ดำเดือดแล้วนะครับลูกที่สาม เอาลูกนี้ลงไปก่อน ไม่พลาดครับ <laughs> เอาแล้วครับ เดี๋ยวต้องจับมือก่อนนะครับก่อนที่จะรู้ดำรู้แดงใน ลูกสุดท้าย ได้ไปคนละลูกครับ จับมือครับ แซกจะกลับมาเปิดเหมือนเดิมนะครับ น่าเปิดดีครับโอ้โหอย่างนี้ตูนกันยากละ ขาวติดชิ่งเลยครับจะไซด์ลงไปด้านล่างก็ไม่ได้ อันตรายครับลูกนี้ นี่ครับ ยืนสั่นหน้าเลย ขาวจะไซด์ลงไปด้านล่างนั้นลำบาก ดูว่าจะกันยังไงครับอาจจะแทง เบาๆเอาดำมาติด เนี่ยครับเอาดำมาแอบชิ่ง เนี่ยแทงเบาๆไว้ อย่างนี้ทำให้แซกโซโฟนกันง่ายนะครับ ดำไปไหนช่างครับเอาขาวเซฟติดชิ่งไว้ก่อน เนี่ยครับอย่างนี้ตูนก็เล่นยากนิดนึง จะเบิ้ลดำขึ้นมาหรือว่าปาดหน้าต้องดูครับ สงสัยจะเบิ้ลเต็มลูกอะ นี่ครับ เอาปาดหน้าการดีครับ อ้าวล่ะทีนี้กลายเป็นแซกโซโฟน เล่นยากแล้วการยากมากลูกนี้ เบิ้ลเบิ้ลเลยครับโอ้โหสงสัยจะตายแล้ว ตายแล้วครับ วิ่งไปอย่างนี้ สารภาพแล้วครับ โอ้อย่างนี้เสร็จตูแน่ครับลูกอย่างนี้ นี่ครับได้ไปลูกแรกก่อนก็ยังมาแพ้ได้นะครับ เป็นว่าตูนั้นได้แชมป์ไปนะครับ
โอ้สุดยอดมาก
ใน
สู้กันถึงฎีกาครับสามเฟรม เราติดใจเฟรมที่สองมากที่แซกเบิ้ลตัดสินใจเบิ้ลเพราะว่านำหนึ่งศูนย์ตัดสินใจเบิ้ลหรือยังไง
ก็มันลูกมันกันยากฮะมันก้ำกึ่งผมว่าจริงๆกับเบิ้ลให้ขาวมัน safe แต่ทีนี้มันโดนวาง <laughs> โดนบิดเหลี่ยม
คุณบิ๊กดูการต่อสู้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าสูสีครับ เพราะว่ามีครบทุก
ทุกรถ
ทุกทุกรสทุกรูปแบบครับทั้งการดีทั้งแม่นมีครบครับ
ครับ ครับ ได้เวลามอบรางวัลแล้วครับขอเชิญนักกีฬาทั้งหกท่านครับอีกสี่ท่านครับขอเรียนเชิญเลยครับ พุทธอยู่ติดกับคุณบิ๊กเลยครับ อ่าและคู่คู่กลางเลยครับคู่แขกรับเชิญอยู่ตรงกลางครับคุณ คุณพงศกรอยู่ตรงกลางแล้วก็คุณแซกอยู่ทางฝั่งโน้นให้ตูนอยู่ฝั่งนี้ครับ ได้เวลามอบรางวัลแล้วนะครับวันนี้ผู้มาเป็นประธานมอบรางวัลนั้นคือท่านรองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามครับคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์ครับ คุณสุรินทร์อยู่ตรงนั้นเลยครับ เราจะมอบให้กับ เยาวชนก่อนนะครับเยาวชนก่อนมอบให้กับรองแชมป์ครับ
คุณเชิญเชิญ
เป็นเกียรติบัตร ให้โยจันทร์แล้วก็ ทุนการศึกษาครับ ให้กับ โยจันทร์ครับ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ป้ายังไม่ใช่ เก็บก่อนเก็บ
เงินรางวัลผิดครับโยจันทร์ไม่เต็มใจที่จะรับ สามพัน บาทเราเราไม่ได้มีป้ายให้สำหรับแชมป์ท่านเองครับ แล้วก็มาถึงพุทธรังสิตครับแชมเปี้ยน ได้ทั้งเกียรติบัตรแล้วก็ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท รองแชมป์แขกรับเชิญครับ คุณพงศกรคอวนิชครับ ได้เกียรติบัตรไปนะครับไปข่มเพื่อนฝูงที่เคยชนะคุณพงศกร และ แชมเปี้ยนครับแขกรับเชิญ คุณธนภูมิครับเกียรติบัตรพร้อมกับ เงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับการกุศลมูลนิธิเพื่อ คนพิการแห่งประเทศไทย แล้วคุณธนภูมินั้นมอบส่วนตัวให้อีก หนึ่งหมื่น ครับ และมาถึงเชิญครับคุณแซคครับ ครับ คุณแซคเป็นรองแชมป์อาชีพ เกียรติบัตรพร้อมกับเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ และแชมเปี้ยนครับ ตูนครับ พร้อมกับเงินรางวัลอีก สามหมื่นห้าพัน บาท ท่านผู้ชมครับซีซั่นแรกของเราจบไปแล้วนะครับแชมเปี้ยนสามท่านครบถ้วน วันพรุ่งนี้ออกสตาร์ทซีซั่นที่สองนะครับ มีการแข่งขันสามประเภทเหมือนเดิมก็คืออาชีพแขกรับเชิญแต่เยาวชนนั้นเปลี่ยนเป็นหญิงล้วนๆเลยครับสู้กันสิบหกมือสุดยอดของประเทศไทยมีทั้งแชมป์โลกแชมป์เอเชียแล้วก็แชมป์ของประเทศไทยได้สู้กัน ออกสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์ สัปดาห์ละห้าวันวันนี้ขอบคุณ เอฟ บี Battery แล้วก็บางขุนเทียนบิลเลียด Import and Export ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ